ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้เป็น Royal Paladin กันต่อนะครับ เนื่องจาก Royal มันมีของเก่าอย่างที่บอกไปออกมาเยอะมากนะครับผมทำให้มันเล่นผสมกับอันนู้นอันนี้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ก็วันนี้เป็น Royal Paladin เป็นอันโตไมผสมกับอาอ่า Thing Saver Dragon นะครับที่สามารถลุกได้ของเรานั่นเองนะครับใครมีชุดตั้งแต่ภาค สี่ มาผสมกับภาค ห้า นี้ได้เลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการจัด deck ไม่ผิดไม่มีถูกนะผมการจัด deck การจัด deck ที่ผมถนัดแล้วนี่ก็ค่อนข้างลองมาแล้วนะครับ เล่นได้ง่ายมากเลยนะผมนะและบางใบจะเป็น promo น้องๆอาจจะต้องรอสักหน่อยนะครับถึงจะมีให้เล่นโอเค มาที่ตัวเริ่มกันเลยนะผมตัวเริ่มก็ ตัวเดิมครับเหมือนอันโตไมครั้งที่แล้วก็คือในชุด ที ดี ใหม่นั่นเองที่มีความสามารถในช่อง rear guard นะครับ gen break หนึ่ง counter blast หนึ่งนำมันเข้าสู่ soul search การ์ดเกรดสองหรืออ่า ขออภัยผมอ่าขออ่าน หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ search การ์ดเกรดสอง จากกองการ์ดคุณนะครับ ก็คือให้หาสองนั่นเลยแหละ call ลงช่อง rear guard นะครับและจากนั้นสับ deck โอเค มาถึง trigger นะครับผม trigger นะครับ deck นี้เนื่องจากที่บอกไปผสมของเก่าแล้วก็จะเป็น คีแปดนะครับผมจริงๆคีเป็น art ไหนก็ได้นะครับ จะเป็นลงเป็นริวเป็นอะไรก็ได้นะผมก็เป็นดอสี่ฮิวสี่นะครับผมก็เรียกได้ว่า ตามสไตล์ Paladin เลยนะครับผมนะเล่นกดเน้นกดดันนะครับนะจะใส่คีสิบสองก็จะเมากาวไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นคีแปดดอสี่ฮิวสี่ตามนี้นะครับนะ ต่อมาครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนิดนึงเกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งก็จะใส่ พี จี พี จี จะเป็น art ไหนก็ได้นะครับนะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ อ่าสี่ใบนะครับนะ หมา boost ให้บัสอ่าบัสเตอร์ตัว van ที่ติดชื่อบัสเตอร์เบดได้หงาย dam สามใบนะครับ อันนี้อ่าเอามาล็อกแดกเขานะครับนะให้เขาการ์ดนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเกรดหนึ่งครับที่ออกมาใหม่ที่คือเมื่อถูกตีอ่าจะบวก ห้าพัน นะครับช่อง van ช่อง rear ก็ได้ ก็เรียกว่าเอามากันต่อในช่วงแรกสุดท้ายแล้วอันนี้เป็น promo อาจจะหายากสักนิดนึงนะผมตัวทิ้งสไตล์นะครับนะอันนี้ได้ใช้แน่นอนทั้งหมดก็จะเป็น R สี่ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใบนะครับเราไปใส่ที่เกรดสองค่อนข้างเยอะนะครับนะโอเค อันนี้จะหายากนิดนึงหรือต้องรอสักหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องรอ พี ที ออกมันถึงจะออก อันนี้เป็น S มาจาก เอส พี Pack นะครับนะ โอเค เกรดสองครับ เกรดสองก็จะมี อ่า Buster Blade ครับ Seeker นะครับผมสี่ใบนะครับ อันนี้จริงๆ คือไม่ได้หวังใช้ skill Buster Blade หรอกเอามาเจียนแค่นั้นเองนะครับ มาตีมันเจียนแค่นั้นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวตีสิบสองนะครับอ่าตีสิบสองตีตี van สิบสองเออ gen break หนึ่งนะครับ ตี van บวกสามพันนั่นเองสี่ใบเหมือนกันเอาไว้ต่อ combo นะครับนะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นอ่า Twin Swords นะครับนะที่ไปเป็นเมื่อเป็นตัวรับ boost ครับ gen break หนึ่งอ่าวันนี้นี้โจมตี vanguard ถูก boost counter blast หนึ่งเรียกการ์ดที่ไม่ใช่ตัวมันที่เป็นเกรดสอง call ลงช่อง rear guard ก็เพิ่มรอบตีได้ด้วยนะครับ ทั้งหมดก็สิบสองใบนะครับลดที่เกรดหนึ่งลงไปใบหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันเกรดสอง deck นี้มันจำเป็นจริง ๆ นะครับนะ สุดท้ายอ่ายังไม่สุดท้ายสิ ขออภัยติดเล็กละเกรดสามนะครับ เกรดสามก็จะมีอันใหม่นะครับ ที่มีสองอย่างนะครับ เทคคือเทคล่าง เมื่อ stride ทับมันสามารถ counter blast หนึ่ง call การ์ดจากบนมือนะครับสองใบลงช่อง rear guard แบบไม่ซ้ำที่กันและเลือก สองอ่าเลือกการ์ดสองใบนะครับนะไม่ต้องเป็นต้องใบที่ call ก็ได้บวกตัวละห้าพันนะครับผมแล้วก็มี text Gen Break สองนะครับ เมื่อมันโจอ่าใน turn นั้นนะครับ unit แถวหน้าทั้งหมดของเราจะบวกห้าพันนะครับ นะไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวยังไงก็จะบวกห้าพันนะครับผมในสี่ใบแน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น Thing Saver Dragon นะผมที่ที่มีความสามารถสองอย่างคือเมื่อตี van ลุกนะครับ แล้วถ้ามันอยู่ในสภาพ Legion ครับโจมตี vanguard เสร็จปุ๊บ สามารถจ่ายค่า cost คือ counter blast สอง soul blast สามทิ้งมือสองนะครับหาตัวมาในกองมา ride แล้วก็ ดึงคู่ดึง Blaster Blade Seeker จากใน soul มานะครับนะก็คือออกมายังเป็น Legion อยู่สภาพ Legion อยู่นั่นแหละแล้วก็ตีใหม่ได้นั่นเองนะครับนะทั้งหมดก็อ่าอย่างละสี่สี่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นต้องใช้ไอสิ่งอะเต็มนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายจริงๆนะครับนะพี่อาจจะติดนิดนึงนะครับ stride ของเราครับตอนนี้ไม่มีอะไรมากก็ใส่กาเบสสี่ใบนะครับนะแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ โอเค มาถึงวิธีเล่นนะครับ วิธีเล่นไม่ได้ยากครับนะ ก็ อ่า ride ปึ๊บอาจจะ ride เป็นตัวนี้ก็ได้อ่า และทีนี้ถ้าเกิดว่า ซิงเซฟนะครับ ขึ้นมือมาสักสองใบหรือมากกว่าเดี๋ยวขอ ride เป็นเกรดสองกันแล้วกัน นะครับ ซิงเซฟขึ้นมือมาสองใบหรือมากกว่านั้นนะครับผมนะก็ใช้ skill ฐานนะครับ เพราะว่าต้นเกมเราอาจจะอาจจะยังไม่เล่นซิงเซฟก็ได้นะครับผมนะจริงๆดูตามสถานการณ์แล้วกันนะครับ ถ้ายังไม่อยากเล่นซิงเซฟต้นเกมก็แนะนำให้เป็นอันใหม่ก่อนก็ได้นะครับนะก็ลงนี่นะครับในช่อง rear guard นะครับ เมื่อ unit ลงช่อง rear guard จากมือนะ วงเล็บจากมือนะครับ สามารถโชว์การ์ดเกรดสามนะครับนะสมมุติเรามีแล้วก็โชว์อ่านี่นะเกรดสามนะจ๊ะปึ๊บอ่า search การ์ดหนึ่งใบนะครับ ที่ชื่อตัวที่มันกำหนดก็คืออ่า อัศวินฟ้าครามอันใหม่นะครับ ผมก็คือตัวนี้นั่นเองขึ้นมือ นะครับ พอขึ้นมือเสร็จปุ๊บเราต้องทิ้งการ์ดหนึ่งใบทีนี้จะไปทิ้งอะไรก็ได้อาจจะทิ้ง trigger หรือทิ้งอะไรก็ได้นะครับผมโอเคอ่ะทีนี้เราก็ได้อันใหม่มาเล่นแล้วก็มีซิงอยู่บนมือด้วยประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็อาจจะมีตัว boost ตีหน่อยอ่ะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะ โอเค หรือจะเป็น Blaster Blade Blaster Blade อะไรก็ว่าไปนะครับผมนะ ก็โจมตีโจมตีได้ trig อะไรก็ว่าไปนะผมโอเค ในถึงช่วงต้นเกมนะครับถ้า เราก็เป็นไปได้ก็เล่นอันใหม่ก่อน พอเล่นอันใหม่เสร็จปุ๊บน้องๆจะถามพี่ อ่าแล้วเราทำยังไงถ้าสมมติเราไม่มีตัวเนี้ยพี่ call ลง rear guard ไปแล้วทิ้งทิ้งตายไปแล้วทำไงนะครับ คือต้องจำต้องจำไว้อย่างหนึ่งว่าไอไอ อ่า ซิงนะครับซิงเซเวอร์มันต้อง มันต้องไม่ให้มันขึ้นมือต้องให้มันอยู่ใน deck ตลอดนะก็คือวิธีการเล่นง่ายมาก ถ้าซิงเซเวอร์ขึ้นมือมากกว่าหนึ่งใบทิ้งครับ เพราะว่าตา drop มันเยอะเยอะมากเยอะจริงๆ แล้วไม่ต้องไปหวังลุกเหมือนภาค Legion ด้วยมันลุกแค่ตรงนี้ก็พอ ทิ้งปุ๊บมันถ้า Legion ได้ก็ Legion ครับ เข้าสู่ท็อป Legion เลย นะครับ แล้วก็อย่างเช่นเคยนะครับ นะสามารถ counter blast หนึ่งอาจจะ call นะครับ สมมติมีบนมือก็ call ลงไป นะครับ คอสองใบคอสองใบอ่า แฮ่ไม่ค่อยคาบเส้นเลยคอเด็กมัน ประมาณนี้อ่ะโอเคเป็นอย่างนี้ก็ได้คอสองใบ นะครับจริงๆเปลี่ยนตรงนี้ออกเป็นตัววานิลาก็ได้แล้วแต่ชอบเพราะวันยืนหกพันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอเป็นประมาณนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็บวก ห้าพัน ให้สองตัวหน้านะครับนะตอนนี้ต้องมีทั้งสอง dam นะครับนะก็จะตีเลย หมื่นเจ็ดพัน van อ่ะเหมือนเดิมนะครับนะทีนี้มันไม่มีไอ้นี่ละไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ พอตี ว่าไปสามหนึ่ง van นะครับ เกิด hit เกิด hit ปุ๊บก็ search นะครับ search ฟรี search เลยครับ search มาอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนะอีกรอบหนึ่งถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ trig ก็ตีเสียครั้งครับหมื่นสอง van นะครับตีเสร็จปุ๊บข้างนี้ตี นะครับอันนี้จะเป็นสองหมื่นนะครับอาจจะเป็นสองหมื่นสองหมื่นห้าก็ว่าไปนะครับ ตีเสร็จเตะพอพอตอนตีปุ๊บสามารถ counter blast หนึ่งเปลี่ยนตัว ได้นะครับการตัวตีสิบสองบทอาจจะไปเรียกบัตเตอร์เบดออกมาก็ได้อะ เรียกบัตเตอร์เบดออกมาเสร็จปุ๊บอาจจะตี อันนี้เป็น อ่าถ้าสมมติได้ trig ข้างได้ trig ก็โยนไว้ให้หลังก็จะเป็น อันนี้เป็นอ่าหมื่น หมื่นหกกลายเป็นสองหมื่นหนึ่งอะไรก็ได้ครับผมหรือว่าจะตอนใช้ skill อันมาจะโยนอาจจะโยนให้หลังก็ได้ประมาณนี้นะครับนะ ก็ใน turn นี้ประมาณนี้นะครับก็เล่นเป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับจนถึงช่วงที่รู้สึกว่ามือเขาน้อยหรือเราต้องการจะกดดันเขาในช่วงปลายเกมขอ stride เอาไปก่อน นะครับนะ กดดันในช่วงกลางเกมทำยังไงจริงๆมันไม่ต้องลุกเยอะหรอกลุกครั้งเดียวก็ได้นะครับ นะโอเคถึงช่วงปลายเกมปุ๊บเราก็ ride สิ่งนะครับนะนะแล้วทีนี้อาจจะไม่ใช้ตัวเริ่มก็ได้ครับเพราะว่าโซนมันมีสามใบมันอาจจะลุกได้ครั้งเดียวอยู่แล้วเพราะว่าตัวไหนแต่มันไม่มีนะครับอันไมก็กิน dam เหลือเกินนะครับนะ โอเคเราอาจจะทำการซิกเมดนะครับแล้วก็ เรียกคู่กันออกมาอ่ะเดี๋ยวขอเรียกคู่ก่อนปุ๊บ เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับนะถ้าเกิดเรามีสาม dam ก็ยัง combo ได้เหมือนเดิม นะครับนะโอเค วิธีตีตอนนี้นะครับก็จะให้ van หวดไปสองรอบนะครับหวดไปสองรอบยังไงไม่ต้อง stride นะ turn นี้ไม่ต้อง stride ก็หวดเป็นปกติไปเลยอ่ะ สองหมื่นบวกสองหมื่นสองบวกห้าพันสองหมื่นเจ็ด van นะครับตีนะครับสมมุติว่าเช็คโมโมหน่อยแล้วกันอ่ะรอบนี้ได้หนึ่ง trig นะครับอ่ะบวกให้นี่ไปนะครับโอเค ประมาณนี้ก็ได้อ่ะใช้ skill counter blast สอง soul blast สามเห็นไหมถ้าเป็น ride อันใหม่ก่อน soul มันจะพอนะไม่ต้องใช้ตัวเริ่มก็ได้อ่ะทิ้งมือสองปุ๊บ ลุกอ่าหาในกองมา ride ปุ๊บ ลุกขึ้นมาอ่าประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็ทีนี้ก็ตีใหม่ทีสองหมื่นสอง ปุ๊บพอตีไปอีกทีปุ๊บอาจจะได้ trig อ่าทีนี้อาจจะได้ trig อีก สอง trig เลยก็ได้นะครับอาจจะเป็นหมื่นหนึ่งอาจจะโยนให้ข้างอย่างนี้ก็ได้ข้างข้างหลังนี้ได้หมื่นหนึ่งนะครับหรือว่าโยนให้ข้างอย่างนี้ก็ได้ห้าพันห้าพันเพราะว่าข้างนู้นมันจะขอแค่ห้าพันไงกันตีไม่เข้านะครับอ่ะ ก็เป็นห้าพันตัวนี้นะครับอันนี้ trig รอบแรกรอบสองถ้าสมมติได้สองไดก็เป็นอย่างนี้นะครับโอเคทีนี้เราก็ตีนะครับอันนี้เป็น หมื่นสี่นะครับอาจจะตี van ตีข้างอะไรว่าไปนะครับอันนี้เป็นสองหมื่นนะครับ สองหมื่นโจมตีสองหมื่นเสร็จปุ๊บเมื่อตีถ้ามี counter blast หนึ่งก็ counter blast เลยครับ counter blast เสร็จปุ๊บนะครับก็อย่างเช่นเคยครับ search เกรดสองนะทับตัวนี้ นะครับนะ search ทับเสร็จปุ๊บ ก็ดูอย่างนี้บวกห้าพันอันนี้เป็นหมื่นเก้าสองหมื่นสี่ครับ แค่นี้เองนะครับนะก็วิธีการเล่นนะครับถ้ายังไม่ตายฝั่งตรงข้ามยังไม่ตาย dam เราหมดหรืออะไรต่างๆนานานะครับผมก็ยังสามารถ อ่า ride กลับ เป็นอันไม้ได้นะครับแถวหน้าก็จะบวก ตาอาห้าพันใน turn เรานะครับผมนะก็เรียกได้ว่าใช้ง่ายใช้ง่ายใช้ได้นะครับแต่ระวังหน่อยนะครับตัวนี้มันอ่ามันไม่มีตัว boost ข้ามเส้นเท่าไหร่หรือจะเปลี่ยนเป็นตัว แปดพัน ก็ได้แล้วแต่ชอบอันนี้พี่เอามากันกันท่าเขาเฉยๆตอนต้นเกมนะครับกันเขาโหมตีเราอย่างพวกอัลฟอร์อะไรอย่างเงี้ยมันจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับผมจริงๆก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับแล้วก็หลัง van อาจจะเลื่อนอันนี้ออกมาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ลงหลัง van เนี่ยก็จะ boost ไปข้ามเส้นแล้วก็ลงไปอย่างนี้เลย หลัง van จะไปลงหมาเกรดหนึ่งก็ได้ถ้าเล่นจะเล่นเล่นซิงต้นเกมก็สบายสบายอยู่นะครับประมาณอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ายังไงก็ boost van มันก็ขึ้นทับข้ามเส้นสบายๆอยู่แล้วแหละนะครับก็ อย่างเช่นเคยครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel จะมีคลิปดีๆอย่างนี้ให้ดูแน่นอนครับผมก็สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าคุณนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ